สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะ สองตัวนี้เจ้าของเดียวกันนะครับ พี่หนึ่งก็เลย test ในคลิปเดียวกันไปเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแยกคลิปนะครับ อ่าเป็น Olympus Pen ดี สาม ตัวนี้ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อืมกับ ตัวนี้ Olympus Pen S นะครับเป็น manual ล้วนๆสองตัวนี้ ทางเจ้าของส่งมาให้พี่เหน่ง CLA ให้นะครับก็ จัดการไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนะ สภาพตอนมา ก็เป็นกล้องสภาพลุยๆมานะครับ ก็จัดการล้าง ไปทั้งหมดเรียบร้อยอ่ะเริ่มจาก Pen ดี สาม ก่อน Pen ดี สาม เนี่ย มันจะมีวัดแสง กดด้านหลังเห็นไหม เนี่ย ซึ่งใส่ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ หนึ่งก้อนด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่รุ่นนี้ ที่วัดแสงไม่ได้ สายไฟจาก รางถ่านเข้ามาใน ตัววัดแสงเนี่ย มันเสื่อมหรือมันขาด นะครับลองเปลี่ยนสายไฟดูก่อนถ้าเปลี่ยนสายไฟแล้วยังใช้งานไม่ได้ให้มาไล่ดูที่ มันจะมีบอร์ดวงจร ของมันอยู่เล็กๆตรงนี้แล้วก็จะมี วัดแสงตรงนี้นะครับก็ไล่เช็คทีละจุด แต่ส่วนใหญ่หลักๆเลยสายไฟขาดเพราะมันจะเป็นสนิมเขียวๆเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจะหมุน เอาถ่านออก ให้ดู นะครับ อืมก็ใส่ถ่านไว้นะ ซึ่งตัวรังถ่านเนี่ยพี่หนึ่งไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ ไล่สายไฟดูแล้วสายไฟยังโอเคอยู่แต่ว่าในส่วนของด้านบนเนี่ย มัน เหมือนจะขาด ก็เลยตัดออกแล้วก็บัดกรีใหม่ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับส่วนตัวกล้อง ก็ค่อนข้าง หนักพอสมควรชิ้นเลนส์ด้านหลังล้างไปเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีคราบเป็นเป็นฝ้าจุดๆนะครับแต่ไม่เยอะมาก ไม่ส่งผลกับภาพเท่าที่ส่องดูนะเท่าที่ล้างแล้วก็ เช็คดู นะครับแต่เลนส์ยังสวยอยู่เห็นไหม อ่ะ นะครับ ตัว speed ต่างๆรูรับแสง จัดการไปให้หมดแล้วเอาวัดแสง test อีกทีนึง แสงฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะเห็นไหม แต่ถ้าแดดแรงๆมันจะตีไปถึงสิบเจ็ดนะครับเกือบสิบเจ็ดเลยแหละอืม อันนี้มันเป็นหลอดไฟอ่ะ มันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเห็นรูป ที่พี่หนึ่งลงในเพจแล้วเนาะก็ น่าจะพอเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเข็มมันตีลงสุดนะ อ่า ถัดมาระบบ ตัวกล้องต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ เคลื่อนฟิล์มถ่ายได้ปกติ ชัตเตอร์ บี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ไล่ speed มาที่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า เห็นไหมเอ่ยอีกทีนึง สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อย โอเคนะ ตัว speed ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ รูรับแสง อ่ะ ชัตเตอร์ B แล้วกัน เอฟ สิบหก ดูด้านหน้า อืม โอเคนะ เลนส์ด้านหน้ายังสวยอยู่นะ แต่ว่ามีเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เม็ดทราย แล้วก็รอยขนแมวเล็กน้อยนะครับ แต่ยังโอเคอยู่ ตัว body มาสภาพดี สีค่อนข้างดีนะครับ สียังไม่ลอก ก็ภายในก็จะบุแบบนี้ไปให้นะ อย่าไปบุหนามากนะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครจะบุกันแสงเองนะ ใช้เป็นโฟม อี วี เอ ขนาด สอง มิลก็ได้นะครับ สาม มิลมากสุด ตัดแล้วก็ติดกาว หรือเป็นเทปกาวสองหน้าก็ได้ที่มันเหนียวเหนียวหน่อยแข็งแรงหน่อยนะครับ ก็ตัวกล้องใช้งานได้ปกติเรียบร้อยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ระยะโฟกัสกล้องมันมีชัตเตอร์ B นะครับ ก็เลยตั้งระยะได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกล้องกะระยะก็ตาม แต่ก็จัดการตั้งระยะเรียบร้อยนะ Infinity เข้าแล้วก็ไล่ลงมาจนถึง แปดสิบ เซนประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผ่านไป ถัดมา Pen S ตัวนี้มาค่อนข้างหนักเลย อ่า เรียกได้ว่าหนักนะครับ อยู่ภายในก่อนจัดการไปแล้วนะ เรียบร้อย อืม มาค่อนข้างที่จะแบบว่า อืม ต้องรื้อ รื้อกว่าเดิมนะครับรื้อชุดเฟืองด้านในรื้อออกแล้วก็ดัดใหม่นะครับ จัดการแล้วก็ในส่วนของช่องมองกระจกชิ้น กระจกพาราแลกชิ้นพาราแลกส่วนกลางอ่ะมันเสื่อม ก็เลยเปลี่ยนไปให้นะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า น่าจะไม่อยู่แล้ว มันเป็นกระจกชิ้นเล็กๆนะครับ ซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ตอนมองเนี่ยมันไม่ชัด มันขุ่นเลยแหละ อืม ก็เลยเปลี่ยนไปให้ แล้วก็ติดกาวไล่ติดกาวรื้อออกทั้งยวงเลย ทุกแผ่นเลยนะครับ แล้วก็จัดการให้ใหม่ก็มองชัดเจนนะ ตัว กรอบตัวอะไรพวกนี้เพราะว่าตอนมากรอบติดผิดมากับด้านนะครับเหมือนกล้องอะโดนทำมาแล้ว โดนรื้อมาแล้วบางส่วน นะครับ ก็จัดการไปให้ ใหม่เรียบร้อยอ่ะการกรอฟิล์ม ตัวนี้เป็น manual เนาะ speed มีถึง shutter B ถึงหนึ่งต่อสองห้าศูนย์ อ่ะ test shutter B เปิด F สามจุดห้า ตัวนี้เป็น สามจุดห้า นะ จริงๆมันจะเป็น สองจุดแปด นะครับมีทั้ง สองจุดแปด แล้วก็ สามจุดห้า ก็มี ถัดมา speed แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ จะเห็นว่าเวลาพี่หนึ่งขึ้นขึ้นฟิล์มกล้องพวกนี้จะขึ้นสอง step หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง ห้า ไปแล้วสุดท้ายที่สองห้าศูนย์ อืม สองห้าศูนย์อีกทีนึง อ่า โอเคเนาะถัดมากลับไปที่ shutter B ปรับไปที่ F ยี่สิบสอง เห็นไหมเอ่ย F ยี่สิบสอง ปรับ มาที่ สามจุดห้า อ่า โอเคนะตัวชิ้นเลนส์ยังยังใสอยู่ นะครับยังใช้งานได้ไม่ไม่ส่งผลกับภาพมากเท่าไหร่ นะครับทั้งชิ้นหน้าชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นท้ายนะ อืมก็ไล่จัดการไปใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไอตัวก้านกอด้วย มีเปลี่ยนตัวแหวนบางส่วนให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเดิมมา ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า รุ่นนี้อ่า มันไม่ต้องเทสอะไรเยอะ เลขนับฟิล์ม อ่าเดี๋ยวปรับสองห้าศูนย์ เลขนับฟิล์มมันก็จะนับถอยหลังนะครับ เนี่ยจะขึ้นสอง step ประมาณนี้แล้วกันเนาะ reset ก็หมุนทวนเข็ม แล้วก็มีในส่วนไหนอีกเอ่ย น่าจะหมดแล้ว ด้านล่างอ่ะด้านล่างก็จะมี เป็นรอยการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ ตัวหนังรุ่นนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปลอกออกนะครับเพราะว่าหนังมันกรอบ กรอบมากๆพออายุตัวกล้องเนี่ยมันมาถึงณปัจจุบันแล้วเนี่ย หนังรุ่นนี้จะกรอบกว่ารุ่นตัว อ่า ตัวเพนตัวนี้ นะครับ อ่ะ คร่าวๆแล้วกัน ประมาณนี้นะครับกับสองตัวนี้ ราคา CLA ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ไปดูในเพจได้นะครับว่าพี่หนึ่งรื้อขนาดไหนทำขนาดไหนเนาะ บางทีก็จะถ่ายรูปแล้วก็ลงไว้ให้ดู นะครับว่ารื้อแทบทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่น นี้ก็ตาม หรือล้างชุดชัตเตอร์ชุด ตัว คุม speed ด้านข้างเนี่ยนะครับแล้วก็ดัด กลไกภายในถ้าใครเล่นรุ่นพวกนี้ก็จะรู้นะบางทีแบบ อาการที่ขึ้นฟิล์มได้ตลอดขึ้นขึ้นได้ตลอดเลยมันไม่ล็อกแบบนี้ นะครับต้องรื้อออกมาทั้งหมดนะถอดออกมาทั้งหมดแล้วก็ล้างแล้วก็ไล่ดูใหม่นะครับแต่ละส่วน ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะ